นะมาที่คู่นี้กันบ้างคุณผู้ชมค่ะ ก็ยังคงฮอตตลอดเลยนะคะ ล่าสุดออกมาอัปเดตด้วยนะสำหรับคุณซีพฤกษ์และก็คุณนุนิวนะคะ คุณซีพฤกษ์เนี่ยออกมาอัปเดตเพราะเขาจะมีแบบว่าคอนเสิร์ตเดี่ยวแบบ fan meet อะไรอย่างนี้ไงคะคุณขาแต่ว่าบัตรเนี่ยนะปลื้มใจมากเลยเพราะว่าบัตรขายหมดนะภายใน
อืม
ห้า นาทีนะคะไม่คิดว่าแฟนๆแบบว่าจะให้การต้อนรับดีขนาดนี้ ส่วนแขกรับเชิญพิเศษก็ยังคงเป็นนุนิวนะคะอ่ะจะเป็นยังไงบ้างเรื่องราวเดี๋ยวไปฟังจากทั้งคู่ค่ะ
ยังยังรู้สึกว่าเป็นความฝันอยู่เลยฮะเพราะรู้สึกว่ามันน่าจะแบบสมมติถ้าหมดจริงมันไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นอะไรเงี้ยตอนแรกเราคิดว่ามันไม่หมดซะด้วยซ้ำมันมีอะไรที่มันเกินตัวสำหรับเราไปเยอะมาก แต่เราแค่แบบไม่อยากกดดันตัวเองแล้วก็ทำโชว์หรือ enjoy ในแบบซีมีโชว์ที่เราอยากโชว์ให้ทุกคนได้มีความสุขไปกับเราใช่ครับผมตอบเลย
อุ้ย อ้าวอ้าวบอกเลยเหรอเฮียบอกเลยเหรอ
ไม่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับผมรู้กันอยู่แล้วแหละว่า ไม่ใช่เป็น guest ผมหรอกผมว่าไม่ได้เป็น guest ขนาดนั้น เรารู้สึกว่า เราแบบว่าเดินทางมาด้วยกันก็อยากให้มีโชว์ร่วมกันหรือว่าอะไรที่แบบ special ด้วยกันครับผมผมไปเข้าอยู่วันหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เข้าไปเลยครับเพราะว่า ไม่มีเวลาก็เลยทำใจว่า โอเค
ทำใจ
โอเค เราคุมอาหารเท่าที่ทำได้อะไรเงี้ยเออ
มีอยู่ยังหุ่นถึงเฮียไม่ได้เข้าฟิตเนสเฮียก็ยัง firm อยู่เฮียอยากได้อะไรผมรู้ครับ แต่ว่า
ถ้าหนูซื้อสิ่งนั้นมาเฮียโกรธ
เอ้าทำไมอ่ะ
เอาซื้อมาเหรอ
ยังไม่ได้ซื้อไม่บอกครับว่าซื้อหรือเปล่า
อารมณ์เหมือนคาดหวังเลยเนาะแต่ไม่ได้คาดหวังนะ
เพราะว่าพี่จีบอกว่า
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
ก็ออกออกได้ครับ มันคือเครื่องประดับครับ เป็นเครื่องประดับชิ้นหนึ่งครับ ซึ่งผมก็ไม่บอกว่าผมซื้อหรือเปล่าครับ ก็ ไม่บอกครับ
ดิ้นแล้วทำตัวไม่ถูกแล้วเอายังไงดี
แต่ว่าโอ๊ย
อันเนี้ยมันมีพิรุธเขาเรียกว่ามีพิรุธ
บอกเดี๋ยว เดี๋ยวเฮียจะรู้ว่ามีรุ่นหรอครับ
มีพิรุธ
นี่สัมภาษณ์ไปแล้วก็ลุ้นไปเหมือนกันนะคะจริงๆไม่ใช่แค่คุณซีลุ้นนะนะคะนุนิวบอกว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ยังไม่บอกไม่บอกให้ลุ้นก่อนของขวัญวันเกิดนะคะที่ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
จริง
ส่วนเรื่องของการเตรียมตัวนะคะที่เขาจะจัดแบบว่าขึ้นมาไงบัตรแฟนมีตวันเกิดของเขานะหมดภายใน ห้า นาทีปลื้มมากเลย
อืม
เตรียมตัวแบบว่าฟิตซ้อมอย่างเต็มที่นะคะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยไม่ผิดหวังนะกับการจัดแฟนมีตครั้งนี้ของคุณซีพฤกษ์นะคะ
ชอบอย่างหนึ่งเวลาสัมภาษณ์เนี่ยน้องนุนิวเขาจะยืนเอียงข้างนะ
อืม อืม
เขาเป็น character เขาเลยนะคุณผู้ชมลองสังเกตดีๆเวลาซีพฤกษ์กับนุนิวเนี่ยให้สัมภาษณ์เขายืนคู่กัน
อืม
ปกติดารานักแสดงเขาจะหันหน้าไปหากล้องเนาะแต่ว่าน้องนุนิวเนี่ยเขาจะมี
ค่ะ
character คือเขาจะเอียงข้างอย่างนี้เลยนะ
เอียงข้างมาฝั่งนี้
แล้วก็มองหน้าพี่ซีพฤกษ์อย่างนี้ตลอดเวลาเลยนะลองสังเกตกันดูดีๆคุณผู้ชมเป็นความน่ารักนะฮะน้องซีพฤกษ์กับน้องนุนิวค่ะ
เออ